ก้อยอรัชพร ฟาดนิ่มๆ ควรยกเลิกระบบสินสอด ถ้าจะวัดค่าผู้หญิงด้วยเงิน กลายเป็นประเด็นที่สังคมคอมเมนต์สนั่น ถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์แตกต่างกันออกไป ว่าโดยเรื่องของระบบสินสอด โดยมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความว่าไม่เห็นแปลกเลย ถ้าอุตส่าห์เสียสินสอดเป็นแสนแล้ว คาดหวังสกิลเล็กๆน้อยๆ เช่นทำแกงส้มได้ ถ้าไม่มีสกิลอะไรเลย ที่จะมาเป็นประโยชน์ในชีวิตครอบครัวหลังแต่งงานเลย แล้วคาดหวังให้ผู้ชายต้องจ่ายเป็นแสนนี่สิแปลก ไม่มีสกิล เท่ากับฟรี ก็ควรถูกแล้ว ฟรีก็แต่งได้นี่ ไม่เห็นแปลก ล่าสุดนักแสดงสาวก้อยอรัชพร ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ว่า ส่วนตัวคิดว่าควรยกเลิกระบบสินสอด แนวคิดการวัดค่าผู้หญิงด้วยเงินจะได้หมดไปสักที น่ารำคาญ เสร็จแล้วจะขอให้คนรักทำแกงส้มให้กิน เพราะทำไม่เป็น อีอี ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ